สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของรายการมิติโลกครับค่ำคืนนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยคุณชิปจิตนิยม
ครับ
และผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยพูดถึงโควิด สิบเก้า เราจะพูดถึงแค่วัคซีนเราจะพูดถึงแค่ยารักษาโรคอย่างเดียวไม่ได้อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ประเทศไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าที่ไหน
ครับ ครับ
คุมการระบาดได้ก็คือต้องตรวจเชิงรุกแล้วก็ต้องตรวจให้เร็วที่สุด
ด้วยเครื่องมือที่เขาเรียกว่า ATK
ถูกต้องครับ
จะจำแม่นมากขึ้นแล้วก็ สิบหก กันยายนนี้แหละ
อืม
กระทรวงสาธารณสุข สปสช.นี่นะครับ
ครับ
ก็จะมีการแจกจ่ายอย่างเป็นทางการต้องไม่ลืมนะครับว่า ATK กว่าจะผ่านด่านมาได้นี่ไม่ธรรมดานะ
โอ้ใช่
ตกเป็นข่าวเยอะเลยใช่ไหมครับ
อย่างกรณีของประเทศไทย
ครับ
แปดจุดห้า ล้านชุดนี่เท่ากับว่าอ่ะผ่านเรื่องดราม่าทั้งต่างๆทั้งหมดมาได้เนี่ยตอนนี้ได้เข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยซึ่งแน่นอนครับก็ต้องมีการไปตรวจสอบเรื่องของคุณภาพ
อ่า ครับ ครับ ใช่
เรื่องของประสิทธิภาพแล้วพอตรวจสอบเสร็จปั๊บก็จะถึงคิวของการกระจาย
ใช่ครับ
กระจายไปทั่วประเทศโดยเฉพาะในจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
งบประมาณ หนึ่งพันสิบสี่ ล้านบาทเนี่ย
ครับ
ทำยังไงให้คุ้มค่าที่สุดคำถามมีมากมายเลยนะครับ
ใช่เออสรุปว่าการแจกจ่าย ATK ใครที่มีสิทธิ์ที่จะได้ แปดจุดห้า ล้านชุดนี้บ้างฮะ
มีขั้นตอนเยอะแยะมากมาย
อืม
เพื่อความชัดเจน
ครับ
ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยเราลงพื้นที่เลยนะครับผมลงพื้นที่กับคุณหมอจเด็จ
อืม
ธรรมธัชอารีซึ่งเป็นเลขาธิการสปสช.ไปที่อยุธยาเลยไปที่เกาะเรือนเกาะเรียนเนี่ยนะครับเขาบอกแถวนั้นเมื่อก่อนก็เป็นพื้นที่ที่มีการระบาดค่อนข้างสูงมากลงพื้นที่ได้ไปเห็นกับตาแล้วก็ได้ไปเห็นการทำงานของผู้นำชุมชนบุคลากรทางการแพทย์หลายหน่วยงานที่มาช่วยกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไปฟังคำถามคำพูดคำตอบของคุณหมอจเด็จว่าเหตุผลในการลงพื้นที่เพื่อที่จะให้คนเห็นความสำคัญของ ATK นั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ได้ครับเราไปไขคำตอบทุกคำถามของ ATK กันกับคุณหมอจเด็จครับ
วันนี้ต้องถือเป็นโอกาสพิเศษของรายการมิติโลกทางเนชั่นทีวีผมพบกับท่านนายแพทย์จเด็จหลายครั้งด้วยกันนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่เจอกันก็จะมีการอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ท่านลงพื้นที่ด้วยตัวเองประเด็นหลักๆที่เราจะคุยวันนี้เป็นเรื่องของ ATK ซึ่งแน่นอนว่าอยู่ในความสนใจแต่ว่าอาจจะเกิดความสับสนว่าเอ๊ะเขาแจกจ่ายกันยังไงนะครับปริมาณเพียงพอไหมต้องขอ ให้ทางคุณหมอจเด็จได้อัปเดตสถานการณ์ตรงนี้ว่าเราพร้อมที่จะแจกณวันนี้เลยใช่ไหมครับ ATK นะครับ
ต้องเรียนนะครับคุณชิปนะครับว่า
ครับ
ATK เนี่ยเป็นชุดตรวจที่ทางคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
ครับ
มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะจัดหา เพื่อส่งให้กับประชาชนได้ตรวจเอง
ครับ
นะครับเพื่อถ้าเราจำได้นะครับในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้ป่วยหรือประชาชนจำนวนมากที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยพยายามจะหาการตรวจเพื่อว่าตัวเองเป็นหรือไม่ ไอตอนนั้นเนี่ยก็ชุดตรวจในระบบปกติที่เรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยไม่พอดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็เลยออก
ครับ
นโยบายว่าควรจะนำ ATK คือเป็นชุดตรวจรวดเร็ว
ครับ
มาใช้ ในวันนั้นเนี่ยก็ยังเป็นการตรวจในระบบบริการอยู่ แต่หลังจากนั้นไม่นานจะเห็นว่ามีประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยที่บอกว่าชุดตรวจเนี่ยสามารถให้ประชาชนซื้อหามาตรวจเองได้
ครับ
ทางสปช.และคณะกรรมการหลักประกันก็เห็นว่า มันคงมีประชาชนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่สามารถที่หรือมีความลำบากในการที่จะหาชุดตรวจนี้
ใช่ครับ
ก็จึงจะ ใช้งบประมาณส่วนหนึ่งที่เรามีอยู่ซึ่งเป็นเงินกู้นะครับในช่วงท้ายปีงบประมาณเนี่ยมาดำเนินการเพื่อจัดหาชุดตรวจสำหรับกลุ่มเสี่ยง
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของชุดตรวจที่ประมาณ แปดจุดห้า ล้านชุด
กลุ่มเสี่ยง
อาจจะไม่เหมือนต่างประเทศที่พัฒนาแล้วที่เขาแจกไปทุกบ้านทุกอะไรอย่างนี้นะครับแต่แต่เราก็เชื่อว่าตรงนี้อย่างน้อยเราเริ่มต้นดูก่อน
ครับ ใช่
แล้วประเมินสถานการณ์ประเมินระบบว่ารับได้หรือไม่จริงๆตอนนั้นสิ่งที่เรากังวลเนี่ยเรากังวลว่าประชาชนจะเข้าใจไหมว่าท่านต้องไปตรวจเองเพราะว่าการที่เอา
ใช่ใช่
สิ่งแปลกปลอมแหย่เข้าไปในจมูก
ครับ
ใช่ไหมฮะอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับดังนั้นแต่วันนี้ผมคิดว่าเราประเมินแล้วเราพบว่าไม่ได้มีประเด็นมาก
อ่า
แล้วก็ชุดตรวจเนี่ยเป็นชุดตรวจที่ไม่จำเป็นต้องแยงจมูกเข้าไปลึกก็เชื่อว่าน่าจะประชาชนจะทำเองได้นะครับ
คราวนี้พูดถึงขั้นตอนการแจกเท่าที่ฟังจากการแถลงทั่วไปอาจจะเกิดความสับสนว่ามีหลายขั้นตอนมีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้ามารับผิดชอบด้วยถ้าจะให้สรุปง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยนะครับเรามีขั้นตอนวิธีการยังไงครับง่ายๆสุด
จริงๆหลักๆถ้าเราเป็นประชาชนที่มีกลุ่มเสี่ยงคำว่ากลุ่มเสี่ยงก็หมายความว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่รัฐบาลประกาศว่าเป็นสีแดงอย่างนี้เราแนะนำให้ท่านควรจะตรวจ
ครับ
ทีนี้ท่านจะตรวจเนี่ยท่านจะท่านจะไปหาชุดตรวจได้อย่างไรนะครับหลักๆเนี่ยเราได้ออกแบบไว้สามช่องทาง
ใช่ครับ
ช่องทางหนึ่งเนี่ยก็คือท่านไปติดต่อยังโรงพยาบาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยไปถามเขาว่ามีชุดตรวจให้เราหรือไม่
โอ้
ซึ่งตอนนี้เราก็จะกระจายมา อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถจะหาได้
ครับ
หรือถ้าในเขตเมืองเราอาจจะเตรียมในเรื่องของ ร้านขายยาที่อยู่ใกล้บ้านนะครับหรือว่าบางพื้นที่ที่เป็นชุมชนที่มีการติดเชื้อเยอะเนี่ยเราจะมี
ครับ
อสมหรือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาแจกให้เลยนะครับทีนี้ถ้าไม่มีคนมาหาเราว่าเราจะได้รับการแจกการตรวจเนี่ยเราตอนนี้เรากำลังจะเตรียมแอปพลิเคชันของเป๋าตังมาเสริมนะครับว่าท่านเพราะว่ามีคนบอกว่าประชาชนน่าจะคุ้นเคยกับแอปพลิเคชันนี้เข้าใจว่าวันที่ประมาณ
ครับ ใช่ ครับ
สิบเอ็ดเนี่ยจะเริ่มให้อัปเดตแอปพลิเคชันแล้วมันก็จะปรากฏขึ้นมาตัวหนึ่งว่าจะมีการขอชุดตรวจ
ครับ
ATK ท่านก็ กดไปตามนั้นหรือว่า ตามคำแนะนำถ้าท่านไปประเมินสักสามข้อก็จะถามคำถามสามข้อ
ครับ
ถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมันก็จะมีการบอกว่าท่านจะไปรับตรงไหน
ครับ
จะบวกแล้วจะทำอย่างไรแต่นี่ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีหน่อยนะฮะแต่ถ้าเราไม่มีไม่สามารถทำได้ก็ยังคงเดินไปรพสตไปร้านขายยาไปอะไรอย่างเงี้ยทางนี้ก็จะแนะนำได้โดยที่กติกาเบื้องต้นตอนนี้เราอาจจะแจกให้ท่านสอง
ครับ
สองชุดต่อหนึ่งคน
ครับ
เพราะเราเชื่อว่าท่านอาจจะตรวจครั้งแรกเป็นลบนะฮะ ก็รออีกสักสามวันห้าวันท่านตรวจอีกทีหนึ่งในระหว่างที่ท่านต้องกักตัวเพราะว่ากลุ่มเสี่ยงเรายังแนะนำให้กักตัวอยู่
ใช่ครับ ครับ
ดังนั้นตรงในบริบทต่างจังหวัดเราคิดว่าหน่วยบริการใกล้บ้านน่าจะเป็นคำตอบ ในบริบทที่ในเมืองเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัว ร้านขายยาอะไรอย่างนี้นะครับ
ผมสอบถามจากผู้ใหญ่บ้านที่นี่ ก่อนที่จะมีโครงการแจกเนี่ยราคา ATK ค่อนข้างจะแพงนะครับสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยกว่าก็มี หลังจากที่เราแจกแล้วเนี่ย ทางคุณหมอจเด็จยังคิดว่าประชาชนจำเป็นจะต้องไปซื้อไหมครับ
คือเราต้องยอมรับนะครับ ATK เราอาจจะตรวจได้ไม่ทั่วถึงทุกคนที่แม้ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงแล้วอยากจะตรวจอันนี้ก็อาจจะต้องรบกวนตัวท่านแต่ก็ก็ทราบนะครับว่าถ้าราคามันสูงเกินไปเนี่ย
ครับ ครับ
กำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่อาจจะไม่พอดังนั้นเราเชื่อว่า แปดจุดห้า ล้านเมื่อกระจายลงมาเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้ราคาในท้องตลาดเนี่ยเริ่มลดลงเพราะเราต้องทราบนะฮะ
ครับ
จริงๆต้นทุนก็อาจจะยังไม่สูงแต่เนื่องจากมีความต้องการสูงมันเลยทำให้ราคามันสูงขึ้น
อืม
แต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อมีปริมาณของเยอะขึ้น
ครับ
ราคามันก็ควรจะลดลงเราเชื่อว่าลดลงถึงจุดหนึ่งเนี่ยประชาชนกลุ่มหนึ่งท่านอาจจะมีความสามารถ
ครับ
ในการที่จะดูแลตัวเองได้ นะครับอันนั้นเราก็ก็ไม่ห้ามแล้วถ้าเพียงแต่บวกท่านติดต่อเรามาเราก็จะเอาเข้าระบบ Home Isolation Community Isolation
คราวนี้พูดถึงภารกิจของสปสช ท่านเลขาธิการก็ตระเวนลงพื้นที่ค่อนข้างเยอะมาที่อยุธยาเนี่ย ได้ทราบปัญหาที่สำคัญที่ว่ามีคำเสนอแนะยังไงที่สปสชต้องปรับปรุงกระบวนการไหมครับ
ต้องเรียนนะครับสปสชเนี่ยบทบาทก็คือสนับสนุนงบประมาณให้หน่วยบริการในการให้บริการประชาชน
ครับ
วันนี้หรือว่าทุกๆครั้งที่ผมลงพื้นที่เนี่ยผมจะดูว่ามันมีมิติอะไรที่สปสชเราเนี่ยจะสนับสนุนงบประมาณให้ตรงกับความต้องการของประชาชนนะครับ
ครับ
วันนี้ที่เราลงมาดูผมคิดว่าอันหนึ่งผมก็ได้รับรู้ว่าระบบบริการที่ท่านจัดตั้งขึ้นมาเป็นอย่างไรแต่ส่วนหนึ่งเราก็เห็นปัญหานะครับว่าการเบิกจ่ายอาจจะกติกาสปสชเองก็อาจจะยังมีปัญหา ทำให้เกิดความล่าช้าหรืออัตราต่างๆที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนอาจจะไม่สมเหตุสมผลหรือไม่สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ต่างจังหวัดเราก็จะได้นำประเด็นดังกล่าวกลับไปดู
ครับ ครับ
นอกจากนั้นในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยที่เรามีกองทุนสุขภาพตำบล เราก็เชื่อว่าถ้าผมดูในตอนนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสสำคัญ
ครับ
ที่ท้องถิ่นเนี่ยจะมีบทบาทในการที่จะเป็นหน่วยที่จะดูแลเรื่องโควิดนะครับจริงก็ได้ฝากกับทางทีมงานนะครับว่าถ้ามีปัญหาในพื้นที่อะไรเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งไปเพราะที่เราอยู่ส่วนกลางเนี่ยบางทีเราไม่ได้เห็นปัญหาจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องแก้อะไร
ครับ
แต่การลงมาดูเนี่ยผมเชื่อว่าโดยศักยภาพเราเนี่ยเราสามารถลงมาดูในสิ่งที่ไม่ไม่เยอะแต่เราเห็นประเด็นที่เราสามารถไปปรับปรุงได้นะครับ ในเรื่องอาหารที่นี่อาจจะไม่ได้มีปัญหามากเหมือนกับในเมืองเพราะว่าผมเชื่อว่าวัดเนี่ยมีอาหารมีอะไรแต่เราอาจจะปรับกติกาเรานิดหน่อยให้เสริมว่าคนไหนจะช่วยอาหารคนไหนจะช่วยเรื่องรักษาเนี่ยทำยังไงให้เขาไม่รู้สึกว่ากติกาเรายุ่งยากเกินไป
โอ้คุณชิปครับเห็นได้เลยว่าจากที่พี่ชิปแล้วก็คุณหมอจเด็จลงพื้นที่เนี่ย
ครับ อ่า
ปัจจัยความสำเร็จเลยของชุมชนแห่งนี้
ครับ
มาจากความร่วมมือร่วมใจของทุกคนเลย
โอ้สำคัญมากเลย
อืม
นะครับบุคลากรทางการแพทย์ผู้นำชุมชนทำงานหนักมากนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะผมมีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง
อืม
นะครับผู้ใหญ่คนนี้ชื่อวรากร กำลังศึกษาปริญญาเอกนะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ต้องทุ่มเทให้กับการเข้าไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่เป็นหมื่นคนนะและที่สำคัญชุมชนที่เกาะเรียนที่อยุธยาเนี่ย
ครับ อืม
ก็อย่างที่ว่าคือมีคนติดเชื้อโควิดค่อนข้างเยอะตอนนี้มีศูนย์พักพิง
อืม
นะครับสองแห่งด้วยกันนะครับ
เหมือนกับเป็น community isolation ใช่ไหม
ฮะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยมีระบบการตรวจสอบมอนิเตอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและความภูมิใจอย่างหนึ่งของผู้ใหญ่บ้านคนนี้รวมถึงผู้นำชุมชนในย่านนี้ก็คือว่า
ครับ
มีความเสียสละทุ่มเทกันพอสมควรก็ถือว่าเป็นภารกิจที่น่าสนใจแล้วก็เป็นความทุ่มเทของผู้นำชุมชนในพื้นที่นะครับไปคุยกับผู้ใหญ่วรากรครับ
ใช่ ใช่ ครับ
อยากให้ผู้ใหญ่วรากรได้เล่าถึงสถานการณ์ของโควิดที่นี่เป็นไงครับรุนแรงขนาดไหนครับ
ครับก็คือถ้าสถานการณ์ของที่นี่นะครับมันจะมีช่วงที่แรงๆก็คือช่วงประมาณปลายมิถุนาย
ครับ ปลายมิถุนา
นนะครับแล้วก็ต้นกรกฎานี้หนักมาก
ครับ
นะครับทางที่นี่ก็เลยมาทำเป็นศูนย์ ซี ไอ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าถ้าณถามว่าณปัจจุบันตอนนี้เบาบางลงครับเบาบางลงอย่างอย่างเห็นได้ชัด
ครับ อืม ครับไอ้ช่วงที่หนักๆมากนี่คือจำนวนคนไข้เป็นยังไงครับมากขนาดไหนครับ
ครับ วันหนึ่งนี่ เยอะวันหนึ่งผมว่าประมาณ สิบยี่สิบ รายนะครับ
โอ้ครับ
จริงๆแล้วยอดของพื้นที่ที่เนี่ยวันหนึ่งช่วงที่พีคๆเนี่ยเป็นสิบ
อ่า
นะครับเราเอาเข้าศูนย์
เป็นสิบ
ซี ไอ เนี่ยตั้งแต่กรกฎานะครับสิบห้ากรกฎาเนี่ย
กรกฎาคม ครับ
เข้าศูนย์วันหนึ่งเป็นสิบคน
โอ้
ศูนย์เนี่ยเราเปิด
อืม
ประมาณไม่ตึกเนี้ยนะครับเราเปิดประมาณไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์
ครับ อ๋อ
เต็มหกสิบห้าเตียง
หนึ่งสัปดาห์เองเนาะ
ใช่ครับสัปดาห์เดียวครับ
ครับตอนนี้เห็นว่ามีอีกศูนย์หนึ่งเปิดใหม่
ตอนนี้อีกศูนย์หนึ่ง
ครับ
นะครับอีกศูนย์หนึ่งนี่ร้อยกว่าร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเตียง
อ๋อประชากรโดยพื้นที่ที่กำนันเอาที่ผู้ใหญ่ดูแลเนี่ยเบ็ดเสร็จในย่านนี้สักเท่าไหร่ครับ
ร่วมหมื่นคน
ร่วมหมื่นคน
นะครับสามตำบลสิบสี่หมู่บ้าน
ช่วงที่ติด ช่วงที่ติดเยอะๆเนี่ยสักเท่าไหร่จำนวนประชากรเมื่อเทียบกับหนึ่งหมื่นคนเนี่ยฮะ
ถ้าเป็นหมื่นคนผมว่าก็น่าจะตกประมาณยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
เป็น
นะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าถ้านับ เอช ไอ ด้วย เอช ไอ เอชไอ
อ๋อ
เยอะนะครับ
Home Isolation เนี่ยนะ
เพราะว่าฝั่งฝั่งคลองสวนพลูเนี่ยส่วนมากจะอยู่
ครับ
เอช ไอ กันเยอะ เพราะว่าเขาเป็นบ้านจัดสรร
อ๋อ ครับ
แต่ฝั่งเกาะเรียนกับบ้านรุนเนี่ยจะเป็นผมเรียกบ้านไม้
อ๋อ
นะครับวิถีชีวิตจะไม่จะไม่เหมือนกันลักษณะบ้านจะแตกต่างกันการทำ
ครับ อืมอืม ครับ
เอช ไอ มันจะทำยาก
อ๋อครับ
นะครับ
คราวนี้พูดถึงการแจก ATK เนี่ยนะครับ
ครับ
ช่วงแรกๆเอามาแจกกันยังไงครับหรือว่าคุณต้องไปซื้อกันเอง
ช่วงช่วงแรกๆซื้อเอง
ซื้อกันเองเลย
ซื้อเองก็มีราคาสูงอยู่
โอ้ สักเท่าไหร่ครับประมาณ
ก็เริ่มเริ่มต้นทีแรกในสี่ร้อยห้าสิบเลย
โอ้ครับ
นะครับแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆครับคือพอพอมันเริ่มมีข่าวว่ารัฐบาลจะสนับสนุนนะครับอบทท้องถิ่นจะมีรพสตจะมีสปสชจะมีแจกราคามันก็
อืมอืม ครับ อ่าอ่า ครับ
drop ลง drop ลงครับ
อ๋อครับตามที่รัฐบาลรวมถึงสปสช
ใช่ใช่ครับ
มีนโยบายแจก ATK เนี่ย
ครับ
เรารู้สึกยังไงครับมันจะช่วยได้เยอะไหม
ก็ดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าการการคัดกรองเชิงรุกเนี่ยมันทำให้เรา ดึงคนป่วยออกมาจากบ้านได้เร็ว
โอ้
เพราะว่าการการที่เราปล่อยให้คนป่วยอยู่ในบ้านเนี่ย
ครับ
โดยที่เขาไม่รู้ตัวเพราะโควิดระลอกนี้มันไม่มีอาการ
อืม
ถ้าถ้าคุณได้ตรวจ ATK เนี่ยเราดึงออกมาได้เร็วเราช่วยได้เร็ว
ครับ อา ครับๆ
การช่วยได้เร็วคือหนึ่งช่วยผู้ป่วย
ใช่
ให้เขาได้รับการรักษาที่เร็วขึ้นไม่ลงปอด
อืม ครับ อืม
สองก็คือช่วยสมาชิกในบ้านไม่ให้ติดเชื้อเพิ่ม
อืม
นะครับผมว่าการมี ATK เนี่ยติดบ้านไว้เนี่ยจะดีเลย
ครับ อ๋อ
พอรู้สึกว่าคนในบ้านมีอาการเป็นไข้เนี่ย
อืม
นะครับอย่างในพื้นที่สามตำบลเนี่ยเราแนะนำแบบนี้เลย
อ๋อ ครับ
พอคุณรู้สึกว่าเป็นไข้หวัด
อืม
มีอาการอาการที่มันเกี่ยวกับไข้หวัดอ่ะคุณตรวจเลย
อ๋อ
คือบางทีครับมันมันเป็นเหมือนไข้หวัดอะครับ
อืมๆ
อาการมันเป็นแบบนั้น
มันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ รวมถึงผู้นำชุมชน เอาไปถึงบ้านเลย หรือว่าจะมีจุดศูนย์กลางยังไงให้คนมาดูแล คนเข้ามา
คือคือเดิมพอมันเป็นโควิดพอมันระบาดรุนแรงอะครับเราเราก็ต้องลุกเข้าไป
ครับ ครับ อา
แต่การลุกเข้าไปก็ต้องมีระยะห่างอันนี้ส่วนหนึ่งครับแต่อีกส่วนที่สองก็คือการมี center ครับ
อ้อ ใช่ครับ อืม อือฮึ
การมี center ในการช่วยเหลือเพราะว่ามันต้องทำควบคู่กันไปการทำงานผมในพื้นที่นี้ครับก็ทำควบคู่กันไป
ครับ อืม ครับ อา
หนึ่งทั้งลงเข้าไปเชิงรุก
ครับ
สองมี center ในการประชาสัมพันธ์
อืม
center ประชาสัมพันธ์ก็คืออบตครับเป็นตัวหลัก
ครับ
อบตเนี่ยเขาจะมีทั้งเสียงไร้สายมีทั้งเฟซบุ๊ก
อืม ครับ
มีทั้งการประชาสัมพันธ์ต่างๆ
ใช่
เขาก็เป็นตัวตัว center ในการประชาสัมพันธ์รูปใหญ่รูปแบบใหญ่อยู่แล้ว
ครับ คราวนี้กลับย้อนถึง
นะครับ
เขาเรียกสถานที่
ครับ
ดูแลเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เพียงพอไหมครับ สอง สองแห่งที่นี่
ตอนนี้เพียงพอครับเพียงพอ
อ๋อ ครับ
พอเราขึ้นมาสองอาคารเราเพียงพอเพราะว่าอาคารใหม่ที่เราขึ้นมาครับ
อา ครับ
ชั้นล่างเรารับ ATK เลย
โอ
เอ้ ที เค เนี่ยห้าสิบเก้าเตียง
ครับ
คือพอตรวจผล Rapid Test
ๆอืม
ATK เจอปุ๊บ
ครับ
เราเอาออกจากบ้านเลยครับ
อืม ๆ ๆ
คือไม่ให้ไม่ให้มันขยายการติดเชื้อไปคนในบ้านอีก้
โอๆ
นะครับ
ครับ แน่นอนว่าวิธีการจัดการการดูแลคนที่ป่วยนะครับ
ครับ
ที่ท่านผู้ใหญ่ดูแลอยู่เนี่ย มีอะไรที่เป็นพิเศษที่คิดว่าเป็นจุดเด่นที่เราสามารถทำได้อย่างภาคภูมิใจ
คือคือจุดเด่นที่ที่ทำให้ศูนย์
ครับ
ซี ไอ ของที่เนี่ยนะครับแล้วก็การบริหารจัดการดึงคนป่วยออกจากบ้านได้เร็วเนี่ยนะครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลได้เร็วเนี่ย
อา ครับ อา ครับ
เพราะว่าไอ้ทีมทีมรถบริการการแพทย์ฉุกเฉินของอบตเกาะเรียน
ใช่อันนี้ไหม?
ใช่ครับคันนี้ครับนะครับแล้วก็เป็นทีมสกอต
อ๋อครับๆ อ้อ
เป็นทีมเดียวของอบตของอบตของท้องถิ่นนะครับที่ที่เข้าในระบบสกอตของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ สก๊อตคืออะไร?
สกอตก็คือรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิดผู้ได้รับการอบรมการฝึกฝนมานะครับเป็นอบตเดียวในอำเภอพระนครศรีอยุธยาที่ที่ทำหน้าที่ตรงนี้
อา ครับ อืม ครับ
เดิมตอนที่มันพีคสุดๆรถคันนี้ครับช่วยทั้งอำเภอ
อือฮึ มีกี่คันครับเนี่ยมีกี่คัน?
ไม่ได้ช่วยแค่ตำบลเดียว เดิมมีคันเดียวแล้วก็ท่านนายกก้องเอารถส่วนตัวมาให้อีกสองคัน
คันเดียวเลยนะ อ๋อ ครับ
ที่ไม่เกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับรถของอบต
อืมครับๆ
เพราะว่ามันไม่พอ
อา
นอกจากเราจะจะช่วยคนในพื้นที่เราจะช่วยทั้งอำเภอด้วยนะครับแล้วก็เลยข้อดีก็คือสำคัญสำคัญเลยเฉพาะในพื้นที่นะครับก็คือเรามีรถที่รับส่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อ ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอืม
กลางคืนสองทุ่มสามทุ่มตอนมันแรงๆอะครับ
ครับ อืม
รถคันนี้ก็ไปรับมา
โอ
แล้วในก้รณีที่ผู้ป่วย เอช ไอ
อา
อยู่นอกศูนย์นะครับ
ครับ
เขาอาการหนักหรือวิกฤต ทีมนี้ครับจะเอาออกซิเจนเข้าไปช่วยเข้าไปประเมินอาการว่าต้องส่งหนึ่งหกหกเก้าไหม
โอ้ อืมอืม
เพราะโรงพยาบาลเตียงเต็ม
อืมอืม
เตียงเต็มเนี่ยปุ๊บทีมนี้สำคัญครับเข้าไปช่วย
โอ้ อืม
นะครับผม
ตอนนี้หลังจากที่สมมติว่าเราได้ ATK ก็แล้วมีสถานพักฟื้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เราได้วางแผนนโยบายต่อไปไหมครับว่าเราจะสกัดกั้นหรือป้องกันการระบาดในระยะยาวยังไงบ้าง
คือระยะยาวนะครับก็คือเราคงจะต้อง
ครับ
ลงเชิงรุกประชาสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเว้นระยะห่าง
อืมครับ ครับ
แล้วก็การใช้ชีวิตที่มันต้องเปลี่ยนไป
อ่า
นะครับก็พยายามคุยกันว่าต่อไปเนี่ยจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตชาวบ้าน
อืม
ให้มันอยู่กับโลกให้ได้
อืม
นะครับแต่ว่าจะอยู่อย่างไร
ครับ
นะครับเว้นระยะห่างยังไงและใช้ชีวิตปกติ
อืม อ่า
ไม่งั้นถ้าถ้าทุกท่านแบบไม่ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็จะจะตายอยู่ดีอ่ะไม่ตายเพราะโรคก็อดตาย
โอ้ ก็เป็นความภูมิใจนะของผู้นำชุมชนแห่งนี้
อืม ครับ
ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งเวลาลงพื้นที่กับท่านเจเดชเนี่ย ก็บรรดาบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นผอ.โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจะมาเล่าปัญหา
อืม
ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่พบไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาผู้ป่วยเรื่องของสวัสดิการเงินต่างๆที่ต้องใช้งบประมาณต่างๆเนี่ยเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนมากครับ
ครับ ใช่ครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าพอมีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆเนี่ยลงพื้นที่ไปจริงๆไปได้รับฟังเสียงสะท้อนจากคนที่เขาอยู่ด่านหน้าคนที่เขาอยู่ในพื้นที่จริงๆนี่แหละฮะพอรับฟังปัญหาก็จะนำไปสู่การแก้ปัญหาต่อไปเอาเป็นว่าตอนนี้ทั่วประเทศก็รอวันดีเดย์
ครับ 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 ใช่ครับ
รอวันดีเดย์ สิบหก กันยายนนี้นะครับในการแจกจ่ายกระจายชุด ATK เพื่อที่จะช่วยให้คนไทยทั้งประเทศนั้น
ครับ
ควบคุมการระบาดของโควิดให้ได้ครับ
ครับจะ